Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV เครื่อง V หก ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ราคาดีงามมากๆเลยครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆ ซื้อสดไม่บวกแวต บัตรประชาชนใบเดียวขับรถกลับบ้านครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ที่สำคัญรถคันนี้ต้องบอกว่าตอนเป็นป้ายแดงราคาประมาณเกือบล้านหกเพื่อนๆ เราได้สมรรถนะต่างๆนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองไม่ต้องห่วงครับ รถรุ่นนี้แอดมินใช้อยู่นะครับ ในเมืองอาจจะมีเลขตัวเดียวครับ แต่ว่าเมื่อลอยลำขึ้นที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อัตราการสิ้นเปลืองกระโดดไปที่ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรได้เลยครับ ดังนั้นความแรงการขับสนุกนะครับ ถือว่าที่สุดเลยครับ รถรุ่นนี้นะครับ ข้อจำกัดก็คือการออกตัวอาจจะช้าหน่อยครับ แต่เมื่อขับเคลื่อนออกไปแล้วเนี่ย การขับขี่ถือว่าที่สุดของที่สุดเลยครับ ออปชั่นล้นภายในสวยงามเบาะพรีเมียมสุดๆครับ ใครสนใจรถจอดอยู่รามอินทราครับ จองผ่านร้านเพียง สามพัน บาท คันนี้การันตีสวยมากๆครับ ได้ปี สิบเอ็ด ด้วยนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ